ร้องเรียนจากลูกบ้านนะคะว่าให้เข้ามาตรวจสอบ ว่ามันเป็นแหล่งมั่วสุม
อืม
มีรถหรู เข้าออกทั้งวันทั้งคืนแต่ช่วงกลางคืนจะเยอะหน่อยอะค่ะ
อืม
ใช่
เราก็เลยกลัวว่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด
อืม
ทำให้เกิด อะไรอะค่ะเผื่อเกิดเหตุร้ายฆาตกรรมหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะ
อืม อืม
ใช่
ว่ามันสามารถเกิดได้ก็มาตรวจสอบแล้วก็เจอถุงยางอนามัย
อืม
ทิชชู่เปียก แล้วก็ไอ้ขยะสารหล่อลื่น
สารหล่อลื่น อืม
ก็เป็นแบบว่าเหมือนกับว่ามันทั้งผู้หญิงผู้ชายอะค่ะทั้งเกย์มันมีหลายอย่าง
อืม
หลาย ป หลายประเภท
อะค่ะ
หลายประเภท
ค่ะ
รวม ๆกัน
ก็ก็เลยเข้ามาตรวจสอบให้ให้ดูก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วมันจะได้แก้ไขทันนะคะ
ใช่ครับ
ตรงตรงนี้มันเป็นบ้านร้างหรือว่าเป็นอะไรที่ที่ผู้ใหญ่เข้าไปตรวจสอบดู
มันเป็นบ้านร้างอะค่ะเพราะว่ามันไม่มีผู้อยู่อาศัยอะค่ะ
ใช่
เพราะว่ามันร้างมานานแล้ว
เป็น ยี่สิบสามสิบ ปี อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ถุงยางเนี่ยพบที่เราพบเนี่ยเป็นถุงยางที่ใช้แล้ว
ใช้แล้วค่ะแล้วก็มีทั้งใหม่ทั้งเก่าอะค่ะสะสมอยู่เยอะอะค่ะ
อืม อืมก็เหมือนกับ
ครับ
แสดงว่ามาบ่อยอะค่ะ
เป็น ครับ เป็นสถานที่มาผ่อนคลายอารมณ์กัน
ค่ะ ค่ะก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
อืม
ก็เหมือนพวกที่ชอบเป็น ส สไตล์ เอาต์ดอร์
อืม
แล้วรัก รักร่วมเพศ แล้วก็มานัดเจอกัน ไม่รู้จักกันก็มานัดกันตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
น่าจะมีเป็นเพจ ผมว่าน่าจะมีเป็นเพจ
ครับ
แล้ว
เป็นเพจที่เขารู้กันเฉพาะวงในไงนะ
ค่ะวงในอะค่ะ
ใช่ๆๆ
กลุ่มอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่กับสารวัตรมาตรวจบ่อยไหมครับ แล้วก็เจออะไรบ้างครับในช่วงเวลากลางคืนโดยเฉพาะกลางคืน
ก็จะเจอรถเข้าออกตลอดอะค่ะแล้วบางคนก็อาจจะมาเจอกันหน้างาน
อืม อืม
ใช่
พูดคุยตกลงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ยังไม่ได้
ใช่
ไปแบบว่าปรักปรำเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันยังไม่มีหลักฐานอะค่ะ
ใช่ใช่ครับเพราะเขา เขาก็ไม่มีความผิดอะไร แ
ครับแล้วอยากจะ
ค่ะ
ล้วบาง พ
เราอยากจะฝากเตือนอะไรเรื่องความปลอดภัยกับคนที่มาเข้าบ้านร้างนี่ไหมครับ
ก็อยากจะเตือนว่า อาจจะเกิดเหตุร้ายได้เพราะว่ามันเป็นบ้านร้างแล้วก็มืดน่ะค่ะเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
ก็ขอเตือนพวกลูกเพจหรืออะไรนะคะว่าอย่าได้เข้ามาเลยอะค่ะเพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุได้อะค่ะ
ครับ ใช่อันตราย ครับ
ก็ระวังกันแล้วกันนะคะเพราะว่าบางทีเราดูแลไม่ทั่วถึงอะค่ะ
ใช่
ตรงนี้เป็นอาจจะเป็นแหล่งแพร่แพร่เชื้อโรคอะไรได้ไหม
อ๋อได้ค่ะเพราะว่าน่าจะ คือลักษณะแล้วมันเหมือนกับว่าไม่ได้มีการป้องกันน่ะค่ะ
มันมัน ใช่ ไม่ถูกสัก เอ่อ เอ่อ ถูก ถูกลักษณะ ถูก ถูกไอ้สาธารณสุข มันไม่ มันไม่ได้เลย เพราะมันสกปรกไปมากเลยอะครับ
อืม ครับอืม
ใช่ครับ
ก็กลัวก็จะเป็นการแพร่กระจายของเชื้อโรคด้วย
ใช่อะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวเราก็
หมู่หมู่อะไรเนี่ย